วันนี้วันพระ14ค่ำนะ สมัยก่อนเคยอ่านพระไตรปิฎกเจอนะก็เคยเล่าให้โยมฟังอยู่บ้างนะก็เล่าเป็น เหตุแล้วกันนะ ท่านบอกว่าทุกวันพระนะ8ค่ำ14ค่ำ15ค่ำแห่งปัก นะท้าวจตุโลกบาลเนี่ย นะท่านก็จะส่ง เทวดามาตรวจดูนะแต่15ค่ำนี่จะมาเองเขาบอก14ค่ำ15ค่ำจะมาเอง มาตรวจดูว่า มนุษย์เนี่ยรักษาศีลไหมกตัญญูไหม ยังมีบุคคลรักษาศีล5รักษาศีล8ไหม ถ้ายังมีบุคคลรักษาศีล5ศีล8ศีลอุโบสถอยู่ เทวดาก็จะนำไปสรรเสริญกันนะว่า สวรรค์เนี่ยจะรุ่งเรืองนะอสูรก็จะล่มไป แต่เมื่อไหร่มาตรวจดูโลกมนุษย์แล้ว คนอกตัญญูเยอะนะแล้วก็คนถือศีลน้อยรักษาศีลน้อยศีล8ศีล5ก็ไม่ค่อยมี นะเทวดาก็จะไปคุยกันว่า นะหมู่เทวดานะ จะล่มจมหมู่อสูรจะรุ่งเรือง นะ ไม่ว่าจะเป็นยังไงก็แล้วแต่นะก็ เนื้อหาจะเป็นยังไงในที่นี้ก็แล้วแต่ว่าจะเป็นเทวดาที่ไหนหรือว่ายังไงก็แล้วแต่แต่ ความจริงก็คือว่า ถ้าศีลธรรมในโลกมนุษย์มันเสื่อมโทรม เนี่ยไม่ใช่เทวดาอย่างเดียวที่จะล่มจมเนี่ยหมู่มนุษย์นี่แหละจะล่มจมก่อน เนี่ยถ้าคนไม่รักษาศีลหรือว่าไม่กตัญญูเนี่ย แน่นอนว่าสังคมนั้นๆน่ะล่มก่อนแน่นอนไม่ต้องถึงเทวดาหรืออสูร เนี่ยไม่ต้องถึงว่าใครจะเจริญไม่เจริญแต่หมู่มนุษย์ที่กระทำตน ย่อม พินาศไปก่อนหรือว่าชิบหายไปก่อนหรือว่าสูญเสียความเป็นมนุษย์ไปก่อนเป็นแน่แท้ นะดังนั้นเนี่ย เรื่องราวเหล่านี้ก็เป็นเรื่องราวอุทาหรณ์ นะที่เห็นว่า เขาบอกว่าถ้าเกิดว่ามนุษย์ยังกุศลธรรมให้เจริญอยู่นะโลกก็ยังทำไม โลกก็ยังสว่างไสวนะถ้ามนุษย์ยังอกุศลธรรมให้เจริญโลกก็มืดบอด นะแม้ว่าไฟจะสว่างแค่ไหนก็แล้วแต่นะแต่ว่ามันก็ไม่ได้บ่งตัวบ่งบอกว่าจิตใจมนุษย์จะเจริญ มีคำพูดของ คนที่คิดหลอดไฟชื่ออะไร
เอดิสัน
โทมัสอันวาเอดิสันนะ เอดิสันนะเป็นคำพูดที่อาจจะไม่ค่อยมีใครได้ยินนะเคยบอกว่าถ้ารู้ว่ามนุษย์เป็นอย่างนี้นะสังคมมนุษย์เป็นอย่างนี้เขาจะไม่คิดอะไรไว้ให้ใช้เลย นะเพราะเขาไม่รู้ว่ามนุษย์น่ะ จะเขาเรียกว่าอะไรจะรับต่อสภาพความเจริญนี้ไม่ได้จริงนะพอมีความเจริญได้จริงมนุษย์ก็เสียคน ยิ่งมีไฟฟ้ามากขึ้น เนี่ยเครื่องอำนวยความสะดวกมากขึ้นกลับทำให้มนุษย์นะจิตใจแย่ลงแย่ลงแย่ลงนะ เขาก็เคยพูดไว้อย่างนี้นะเป็นคำพูดสลกเด็ดแต่ไม่ค่อยมีใครมาเปิดเผยเท่าไหร่นะ ก็เป็นคำพูดที่ชักชวนให้คิดเหมือนกันว่าจริงๆแล้ววัตถุที่เจริญก็ไม่ได้บ่งบอกว่าจิตใจของมนุษย์จะเจริญไปด้วย แต่ก็ในทางกลับกันก็ไม่แน่นอนนะบางทีนะวัตถุเจริญกับบุคคลที่พร้อมเพรียงก็คือมีบุคคลที่สามารถฝึกตนได้ก็ทำให้จิตใจเจริญได้เช่นกัน นะโดยเฉพาะในหมู่ชาวพุทธที่เห็นคุณค่าของการฝึกตน เห็นคุณค่าของกุศลธรรมแล้วก็เห็นคุณค่าว่าแม้แต่เราจะมีเครื่องอำนวยความสะดวกมากกว่าคนสมัยก่อน มีรถลาไปมาสะดวกเมื่อก่อนส่งจดหมายกันเป็น 7-8 วันเป็นเดือนนึงกว่าจะได้นั่นกันรถไฟกว่าจะไปถึงกันหรือว่ากว่าจะสื่อข่าวถึงกันเนี่ยเป็นเวลานานปัจจุบันอะไรก็เรียลไทม์มากขึ้น นะแล้วก็ รวดเร็วมากขึ้นนะ ก็อาจจะมีคนกลุ่มที่ฉลาดในการใช้สิ่งเหล่านี้เพื่อประโยชน์ในการศึกษาธรรมนะผ่าน YouTube ผ่านอะไรที่สามารถเข้าหาธรรมะได้ง่ายแต่ยังไม่ได้เป็นตัวบ่งชี้นะว่าการหาธรรมะเจอได้ง่ายจะเข้าใจธรรมะได้ง่ายก็ไม่แน่นอน นะสมัยก่อนครูบาอาจารย์ กว่าจะไปหาครูบาอาจารย์ได้เนี่ยต้องใช้เวลานะครูบาอาจารย์รูปหนึ่งท่านหนึ่งกว่าจะเดินไปหาหลวงปู่มั่นกว่าจะเดินไปเรียนกับพ่อแม่ครูบาอาจารย์อื่นๆใช้เวลามากนะแต่ว่าคุณค่ามันมากนะคนก็เห็นคุณค่ามากก็เลยตะครุบไว้หรือว่าฉกฉวยโอกาสดีๆนั้นไว้นะแต่ว่าถึงรุ่นเราเนี่ยอยากฟังธรรมของใครเป็นไง ใกล้แค่มือเอื้อมนะกดคลิกเดียวเองนะใกล้แค่มือเอื้อมจะฟังธรรมของใครก็ได้ฟังตอนไหนก็ได้ขออภัยเถอะฟังตอนทำครัวก็ยังได้ นะตอนขับรถก็ยังได้เลย นะสมัยก่อนไปฟังธรรมจะต้องทำไม ไปนั่งต่อหน้าครูบาอาจารย์หรือว่าในศาลาหรือว่าอะไรถึงจะได้ฟัง สมัยนี้การฟังธรรม ง่ายจริงๆเป็นประโยชน์นะ เข้าถึงง่ายแต่กลับ เราอาจจะรู้สึกว่าค่ามันด้อยลง เหมือนอะไรที่ได้มาง่ายอ่ะสมมุติว่าอะไรที่มันได้มาง่ายมากๆนะเป็นลาบๆลอยๆอย่างเงี้ยมันจะรู้สึกว่าไม่ค่อยมีคุณค่ามากแต่อะไรที่มันได้มายากเนี่ยมันส่งคุณค่าในตัวของมันเอง นะไม่ว่าจะเป็นความสำเร็จแบบไหนวัตถุแบบไหนที่ได้มายากๆด้วยน้ำพักน้ำแรงด้วยความมุ่งมั่นด้วยความบากบั่นด้วยความเพียรด้วยความอดทนมันจะรู้สึกว่าสิ่งนั้นมีคุณค่ามาก นะอะไรที่มันได้มาง่ายบางทีสำหรับบางคนหรือสำหรับหลายๆคนเนี่ยคุณค่ามันต่ำลง นะไม่ใช่คุณค่าในตัวมันต่ำนะแต่คุณค่าทางใจของเรากับมีต่อสิ่งนั้นนะมันต่ำลงไป ดังนั้นเนี่ยเราคิดว่าจะฟังครูบาอาจารย์เมื่อไหร่ก็ได้อะไรก็ได้ก็เลยอาจจะชะล่าใจไปหรือว่าอาจจะ เขาเรียกว่าหลั่นล้าไปทำให้สิ่งเหล่านั้นนะคุณค่าลดน้อยลงในใจของเรา นะเมื่อไหร่ที่เรารู้สึกว่ามันได้มาง่ายฟังง่ายอะไรง่ายมันก็อาจจะทำให้อย่างที่บอกเราก็เพียรน้อย เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยฟังก็ได้ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยปฏิบัติก็ได้ นะอะไรก็แล้วแต่นะโอ้เดี๋ยวแก่แล้วนะไม่ต้องทำก็ได้ นะหรือว่าแก่แล้วแรงไม่พออย่างงู้นอย่างนี้ก็อ้างไปร้อยแปดพันเก้า นะสมัยก่อนเคยฟังหลวงปู่พรหมพูดนะปู่ผมท่านเสียแล้วนะรู้สึกหลวงตาท่านบอกว่าผมบวชตอนแก่ผมจะต้องรีบภาวนา นะจะต้องรีบภาวนาเพราะอะไร ขาแข้งก็จะไม่ดีกระดูกก็จะไม่ดีไปเรื่อยๆนะผมจะต้องรีบภาวนานะ ให้กระดูกมันก็ถ้าจะมันจะล้ามันจะแตกก็ให้มันแตกไป นะก็เป็นคำพูดที่ดีที่อาตมาเคยได้ยินหลวงปู่พรหมเล่าให้อาตมาฟังนะว่าผมจะต้องเร่งภาวนานะถ้าผมบวชตอนแก่ แต่ว่าคนแก่บางคนอาจจะบอกว่าตอนแก่แล้วไม่ปฏิบัติก็ได้ปฏิบัติน้อยๆนะไม่ต้องมาวัดหรือว่ามาลำบากอะไรอย่างนี้ก็อาจจะมีหลายแบบนะดังนั้นเนี่ยถ้าเราเป็นคนหนึ่ง ที่ยังเห็นคุณค่าว่าเอ้ยตราบใดยังมีลมหายใจอยู่มีโอกาสอยู่ครูบาอาจารย์ก็ยังมีอยู่หรือว่าหาง่ายฟังง่ายมากถ้ามาวัดไม่ได้ก็ยังฟังครูบาอาจารย์ง่ายมากเอาแล้วแหละเราจะไม่รอช้าแล้วไม่รีรอไม่ เขาเรียกว่าตักถ่วงไปอย่างนั้นนะถ่วงไปถ่วงมานะยื้อหน้ายื้อหลังจนไม่ได้มีโอกาสนะถ้าเราปล่อยโอกาสอย่างนี้ไปไม่รู้ว่าโอกาสอย่างนี้จะมีอีกหรือเปล่า เหมือนเราหันกลับไปดูนะอินเดียในโบราณก็หายไปแล้วนะพุทธศาสนาในอินเดียก็หายไปพุทธศาสนาในอัฟกานิสถานก็หายไป พุทธศาสนาในอินโดนีเซียซึ่งเคยประกาศมีบุโรพุทโธใหญ่โตก็หายไป นะพุทธศาสนาในปากีสถานซึ่งเป็นเส้นทางสายไหมสมัยก่อนที่ไปก็หายไปแล้ว นะและแน่ใจได้ยังไงว่าพุทธศาสนาจะอยู่ในประเทศไทยอีกเท่าไหร่ ธรรมวินัยของพุทธเจ้าเจริญอีกนานเท่าไหร่เราไม่อาจจะทราบได้เลย นะไม่อาจจะรู้ได้เลยแต่ เรารู้แน่ว่าบัดนี้ธรรมวินัยของพุทธเจ้ายังเจริญอยู่เรายังมีโอกาสนำไปปฏิบัติได้อยู่งั้นแค่เรื่องศีลนะอาตมาว่ายังเป็นเรื่องที่ ไม่ยากเกินไปนะแล้วทำได้ถ้าเราพึงจะรักษานะเรื่องทานนี้ไม่ต้องกังวลอยู่แล้วว่าเราอาจจะพอทำได้ตามกำลัง แต่เรื่องปฏิบัติเนี่ยอาตมาก็อยากจะให้กำลังใจนะว่าตอนนี้ในยุคที่ยังมีธรรมวินัยของพุทธเจ้าอยู่ก็อย่าชะล่าใจไปนะ วันหนึ่งที่เราไปเกิดในยุคที่ไม่มีเลยหรือว่าเราไม่ได้เกิดในยุคที่ไม่มีก็แล้วแต่ถึงเกิดในยุคนี้มีก็เหมือนไม่มีหมายความว่าให้ความใส่ใจน้อยเนี่ย เราก็จะเสียโอกาสอันยิ่งใหญ่ของชีวิตไป ของกินนะหาง่ายนะ ของอยู่ของใช้นะกระเป๋าเสื้อผ้าดีๆอะไรก็หาไม่ยากนะยังมีให้ซื้อจับจ่ายใช้สอยได้คลิกเดียวก็ยังซื้อได้หรือไปร้านรวงในห้างสรรพสินค้าหรือไปต่างประเทศก็ยังสั่งซื้อได้ นะแต่การปฏิบัติธรรมวินัยในการธรรมวินัยของพุทธเจ้าในการ ปฏิบัติสมถะก็ดีวิปัสสนาก็ดีการเจริญสติปัฏฐานก็ดีมันหาซื้อไม่ได้นะ ไม่มีซื้อไม่มีขายนะแล้วก็มันต้องลงทุนด้วยตัวเองปฏิบัติด้วยตัวเองรักษาศีลก็ต้องลงทุนด้วยตัวเองให้ทานก็ต้องลงทุนด้วยตัวเอง ฝึกการเจริญภาวนาก็ต้องลงทุนด้วยตัวเอง นะสตินี่ซื้อได้ไหม ซื้อไม่ได้นะ มีตังร้อยล้านพันล้านก็ลืมจะซื้อการเจริญสติไม่ได้ ดังนั้นเนี่ยถ้าเราจะมีสติระลึกรู้กายใจสักครั้งหนึ่งมันก็มีคุณค่ามากกว่าเงินซะอีกในหนึ่งครั้งนะเพราะว่าเงินมันซื้อไม่ได้แต่ถ้าเรา ถอนใจท้อใจหรือว่าไม่เห็นคุณค่าซะแล้วก็เสียโอกาสไป ในวันพระวันนี้อาตมาก็เลยเชื้อเชิญนะแล้วก็ให้กำลังใจคนที่ปฏิบัติอยู่หรือยังไม่ปฏิบัติหรือกำลังจะปฏิบัตินะให้เห็นคุณค่าแล้วก็น้อมใจตามนะให้เห็นคุณค่าจากความจริงที่มีอยู่นะอย่าให้เสียคุณค่าไปเพราะว่ามันเป็นสิ่งหาง่ายนะก็ขอให้ตั้งใจเคารพในธรรมวินัยพระเจ้าและนำไปปฏิบัติให้เกิดความงอกงามในธรรมยิ่งๆขึ้นไปทุกท่านทุกคนเทอญ รับพร ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคลังเฮวเมวะอิโตตินังเปตานังอุปกัปปติ อิทิตังมติตังตุมหังคิปเมวะสมิชตุสเบปุเรนตุสังอปาจันโดปนารโสยถามณิโชติละโสยถา
สัพพิติโยวิวัชชันตุ
สัพพโรโควินัสตุ
วินาศตุ
มาเตภวัตวันตรายโยสุขีดีคายุโกภวะ
อาภิวาทนาสิริสานิจังวุธาปจายโน
จตารโอธรรมวทันติอายุวันโนสุขัง บาลังอายุวัฏโกธนวัต
ตะโก
สิริวัฏโกยสวัฏโกพลวัฏโกวนวัฏโก
สุ
โภควัฏโกโหตุสัพพดาดุกะโลกะปยาเวลาโสกาสตุจุปะดวาเนกาอันตรายาปิวินัส
สันตุ
จเตชสาชยสิติทรังราพังโสทิปะขยังสุขังบาลัง
สิริอายุ
จวันโนจะโบคังวุติจยสวาสตวาสาจะอายุจะชีวสิท
สี
ภวันตุเตภวตุสาภมังคลังลาขันตุสาบเดวตาสาบบุทธานุภา
เวนัสทา
โสติภวันตุเตภวตุสาภมังคลังลาขันตุสาบเดวตาสาภธรรมานุภาเวนัสดาโสติ
ภวันตุเต
ภวตุสาภมังคลังลาขันตุสาบเดวตาสาปสังฆานุภาเวนัสดาโสติภวันตุเต
สาธุ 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 อนุโมทามิ